ถ้าความจริงเพียงหนึ่งภาพต้องแลกด้วยชีวิตของผู้บันทึกคุณจะยังกล้าถ่ายอยู่หรือไม่ นักข่าวไทยที่เดินเข้าสู่สนามรบยูเครนคิดว่าเขาแค่กำลังทำหน้าที่แต่สิ่งที่กล้องของเขาบันทึกกลับเป็นเงาที่ไม่ควรมีอยู่จริง เสียงกระซิบจากเด็กในซากตึกกำลังเรียกหาเขาและทุกก้าวที่เขาเดินเข้าไปใกล้ความลับที่อาจพรากลมหายใจของเขาตลอดกาล เรื่องราวทั้งหมดนี้จะทำให้คุณไม่กล้าละสายตาจนวินาทีสุดท้าย นักข่าวหนุ่มชาวไทยก้าวลงจากรถไฟที่สถานีร้างในเมืองเล็กของยูเครน อากาศเย็นจัดลมพัดแรงจนเสียงหวีดดังลอดเข้ามาในช่องหู เขากอดกล้องแนบอกเหมือนเป็นสิ่งเดียวที่ปกป้องเขาได้ รอบตัวเต็มไปด้วยตึกที่ถูกระเบิดบางส่วนกำแพงมีรอยไหม้สีดำและเศษปูนกองเกลื่อนพื้น กลิ่นควันไม่ยังไม่จางราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน เขาก้าวเท้าช้าๆบนถนนที่เงียบสงัด แต่ทุกฝีก้าวกลับสะท้อนเสียงก้องราวกับมีใครเฝ้ามองอยู่ สายตาเขาสะดุดกับรองเท้าเด็กคู่เล็กๆวางอยู่ข้างกำแพงพังทลาย มันเปื้อนเลือดสดแดงเข้มจนดูเหมือนยังชุ่ม หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก เขายกกล้องขึ้นเพื่อบันทึกภาพแต่ทันใดนั้นก็มีเสียงโลหะกระทบพื้นดังขึ้นจากด้านหลัง เขาหันขวับไปร่างกายแข็งทื่อ เงาของใครบางคนปรากฏขึ้นช้าๆจากมุมตึก แสงไฟจากเสาไฟที่กระพริบไม่สม่ำเสมอทำให้เงานั้นยิ่งดูยืดยาวและผิดรูป เสียงหายใจหนักๆดังออกมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆนักข่าวกำมือแน่นจนเล็บจิกลงไปในฝ่ามือ เขารู้สึกถึงกลิ่นเหล็กสนิมปนกับกลิ่นเลือดที่โชยมากับลม ทุกประสาทสัมผัสตื่นตัวราวกับถูกบีบคั้นให้ตัดสินใจ เขาไม่แน่ใจว่านั่นคือพลเรือนทหารหรือบางสิ่งที่อธิบายไม่ได้ เสียงรองเท้ากระแทกพื้นดังขึ้นชัดเจนตรงหน้า และเมื่อเงานั้นก้าวออกมาจากความมืด สิ่งที่เขาเห็นทำให้ร่างกายเขาชาวาบจนขยับไม่ได้เลย ดวงตาของเขาเบิกกว้าง ในแสงสลัวเงานั้นเผยร่างชายคนหนึ่งในชุดทหารเก่าๆสีซีด เสื้อเปื้อนฝุ่นและคราบเลือดแห้งกรังเหมือนผ่านการสู้รบมานับครั้งไม่ถ้วน มือข้างหนึ่งของชายคนนั้นถือปืนสนิมเกาะแน่น ส่วนอีกข้างหิ้วถุงผ้าที่มีของบางอย่างขยับไหวอยู่ข้างใน นักข่าวรู้สึกถึงเสียงหัวใจตัวเองดังในโสตประสาทราวกับกลองสงคราม เขาไม่กล้าก้าวเข้าไปใกล้แต่ก็ไม่สามารถละสายตาจากถุงผ้าได้ เสียงขยับภายในถุงดังเป็นจังหวะคล้ายเสียงหายใจของสิ่งมีชีวิต ชายชุดทหารหันหน้ามาทางเขาอย่างช้าๆ ใบหน้านั้นซีดเผือดเหมือนไร้เลือด ริมฝีปากแห้งแตกและดวงตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า นักข่าวยกกล้องขึ้นโดยสัญชาตญาณเพื่อบันทึกภาพ แต่ทันใดนั้นเองชายชุดทหารก็ตะโกนบางสิ่งออกมาเป็นภาษายูเครนเสียงแตกพร่าและแฝงด้วยความเจ็บปวด เสียงนั้นก้องสะท้อนในซากตึกจนบรรยากาศยิ่งอึดอัด นักข่าวไม่เข้าใจความหมายแต่สัมผัสได้ว่ามันคือคำเตือน เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวกล้องยังคงจับภาพ ชายชุดทหารปล่อยถุงผ้าตกลงบนพื้น เสียงดัง ตุบก้องสะท้อนในความเงียบ ทันทีที่ถุงผ้าคลี่ออกมาสิ่งที่อยู่ข้างในกลับทำให้เลือดในกายของเขาเย็นเฉียบ ภายในนั้นคือศีรษะเด็กเล็กที่ยังมีเส้นผมติดอยู่ ดวงตาที่เบิกกว้างไร้แววชีวิตจ้องตรงมาที่เขา กลิ่นคาวเลือดลอยแรงขึ้นมาจนแทบอาเจียน นักข่าวยกมือปิดปากสายตาสั่นไหว ภาพตรงหน้ามันไม่ใช่เพียงเรื่องราวสงครามแต่มันคือฝันร้ายที่มีตัวตนจริง เสียงกรีดร้องบางอย่างดังแทรกขึ้นมาจากซากตึกด้านหลัง เป็นเสียงของผู้หญิงโหยหวนยาวนานและเจ็บปวด ชายชุดทหารคนนั้นสะบัดปืนขึ้นชี้ไปยังเงามืดที่เสียงดังออกมา และก่อนที่นักข่าวจะได้ตั้งสติเขาก็ได้เห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวออกมาจากความมืดนั้น บางสิ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าจะมีอยู่จริงบนโลกใบนี้ ร่างนั้นก้าวออกมาช้าๆจากความมืด ในแสงไฟที่กระพริบมันไม่ใช่ทหารไม่ใช่พลเรือนและไม่ใช่สิ่งที่คุ้นเคยใดๆผิวหนังของมันซีดขาวจนแทบโปร่งแสงร่างผอมสูงเหมือนกระดูกที่ถูกหุ้มด้วยหนังเพียงบางๆดวงตาใหญ่กลมโบราวกับรูดำที่ไม่มีสิ้นสุด มันก้าวลากขาช้าๆเสียงกระดูกเสียดสีกันดังกรอบแกรบ กลิ่นเน่าเหม็นกระแทกจมูกของนักข่าวทันทีที่มันขยับเข้าใกล้ นักข่าวหายใจไม่ออกลมหายใจติดขัดเหมือนมีมือบีบคออยู่ ชายชุดทหารยกปืนขึ้นมือสั่นเทาอย่างเห็นได้ชัด เขาตะโกนถ้อยคำแปลกประหลาดออกมาอีกครั้งเสียงเหมือนบทสวดโบราณที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง สิ่งนั้นไม่หยุดเดินกลับแผ่เสียงกรีดร้องสูงจนหูแทบแตก เสียงนั้นทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนเศษปูนบนตึกเก่าร่วงลงมาเป็นสาย นักข่าวกดปุ่มบันทึกอย่างไร้การควบคุมมือที่ถือกล้องสั่นสะท้าน เลนส์จับภาพทุกการเคลื่อนไหวของสิ่งประหลาดตรงหน้า ชายชุดทหารเหนี่ยวไกเสียงปืนดังลั่นสะท้อนในความมืด แสงไฟแลบวาบเผยให้เห็นใบหน้าของสิ่งนั้นชัดเจน มันไม่มีปากแต่มีรอยแผลยาวฉีกขาดจากหูถึงหู เลือดสีดำไหลออกมาช้าๆแต่แทนที่จะล้มลงมันกลับยืนนิ่งและหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นก้องสะท้อนคล้ายเสียงเด็กนับสิบหัวเราะพร้อมกัน นักข่าวแทบทำกล้องร่วงจากมือขนทั้งตัวลุกชันเหมือนถูกน้ำแข็งสาดใส่ ชายชุดทหารวิ่งเข้าใส่สิ่งนั้นโดยไม่ลังเล เขากรีดร้องด้วยภาษาที่นักข่าวไม่เข้าใจก่อนจะกระแทกร่างเข้าปะทะเต็มแรง ทั้งสองร่างล้มกลิ้งไปกับพื้นฝุ่นควันลอยฟุ้ง นักข่าวยืนนิ่งร่างกายแข็งทื่อแต่สายตายังจับจ้องภาพตรงหน้า เสียงกรีดร้องเสียงกระแทกและเสียงกระดูกหักดังระงมรอบตัว กล้องในมือบันทึกทุกสิ่งอย่างต่อเนื่อง และในจังหวะที่เงามืดนั้นเงยหน้าขึ้นอีกครั้งดวงตากลมโบหันตรงมามองเขา นักข่าวรู้สึกได้ทันทีว่ามันไม่เพียงแค่มองแต่กำลังมุ่งตรงเข้ามาในจิตใจของเขา เหมือนมีเงาดำบางอย่างแทรกเข้ามาในความคิดกัดกินสติทีละน้อย เขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบในหัวเป็นเสียงเด็กเล็กๆที่พูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพียงประโยคเดียว อยู่กับเราอยู่กับเราอยู่กับเรา หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิด มือที่ถือกล้องเริ่มสั่นหนักกว่าเดิม และในวินาทีนั้นเองเขาเห็นบางสิ่งโผล่ขึ้นจากซากตึกด้านข้าง บางสิ่งที่คลานสี่ขาร่างบิดเบี้ยวและมีดวงตาเรืองแสงนับสิบคู่จับจ้องมาที่เขา เงานั้นคลานออกมาจากซากตึกอย่างเชื่องช้า เสียงเล็บยาวๆของมันขูดไปตามพื้นปูนดังแหลมเสียดหู ทุกการเคลื่อนไหวของมันเหมือนกระดูกถูกบิดเงจนผิดรูป แสงไฟที่กระพริบส่องให้เห็นแขนขาผิดธรรมชาติที่ยาวเกินกว่ามนุษย์ทั่วไป ตาของมันเรืองแสงสีขาวซีดนับสิบคู่ส่องสว่างอยู่บนใบหน้าที่ไม่ควรจะเป็นไปได้ เหมือนมีหลายวิญญาณถูกอัดแน่นรวมอยู่ในร่างเดียว นักข่าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัวเท้าสะดุดกับก้อนอิฐจนเกือบล้ม กล้องในมือยังคงจับภาพทุกอย่างแต่ภาพที่ได้กลับสั่นไหวและบิดเบี้ยว ร่างประหลาดนั้นหยุดเคลื่อนไหวชั่วขณะก่อนจะส่งเสียงคล้ายเด็กหัวเราะประสานกันนับสิบเสียง เสียงหัวเราะนั้นดังสะท้อนในกะโหลกของเขาจนแทบแตกออก ชายชุดทหารที่ต่อสู้กับสิ่งแรกหันไปเห็นเงาประหลาดตัวใหม่นี้เขาชะงักดวงตาเบิกกว้างด้วยความสยอง เขาตะโกนสั้นๆในภาษายูเครนเหมือนเป็นคำสั่งให้นักข่าววิ่งหนี แต่นักข่าวกลับยืนนิ่งร่างกายชาเหมือนถูกตรึงด้วยความกลัว เงาประหลาดคืบคลานเข้าใกล้มันอ้าปากกว้างเผยฟันแหลมคมหลายแถวเรียงซ้อนกัน กลิ่นเน่าแรงจนแสบจมูกเหมือนหายใจเข้าไปแล้วปอดกำลังจะไหม้ นักข่าวพยายามจะก้าวถอยแต่ร่างกายกลับหนักเหมือนถูกถ่วงด้วยโซ่ เสียงกระซิบในหัวดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้หนักแน่นกว่าเดิม อยู่กับเราอยู่กับเราอยู่กับเรา เขาเริ่มเห็นภาพซ้อนในหัวเห็นตัวเองยืนอยู่ท่ามกลางซากศพเด็กนับร้อย ร่างเล็กๆเหล่านั้นยกมือขึ้นพร้อมกันเรียกร้องให้เขาเข้าหา น้ำตาเอ่อเต็มดวงตาเขาแทบไม่แน่ใจว่าภาพเหล่านี้เป็นความจริงหรือเพียงภาพลวง ทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังสนั่นอีกครั้งชายชุดทหารยิงกระสุนใส่ร่างประหลาดตัวนั้น แสงไฟแลบวาบชั่ววูบเผยให้เห็นว่ากระสุนเจาะทะลุร่างของมัน แต่แทนที่มันจะล้มลงมันกลับแตกออกเป็นร่างเล็กๆหลายร่าง เด็กๆในสภาพเน่าเปื่อยคลานออกมาจากบาดแผลของมันทีละคน เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้และเสียงกรีดร้องผสมปนเปกันไปทั่วซากเมือง นักข่าวแทบล้มทั้งยืนเขาพยายามยกกล้องขึ้นอีกครั้งแต่ภาพตรงหน้าทำให้มืออ่อนแรง เด็กเหล่านั้นวิ่งเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็วดวงตากลวงโบทุกคู่จับจ้องที่เขาเพียงคนเดียว ชายชุดทหารตะโกนสุดเสียงเหมือนพยายามบอกบางอย่างสำคัญที่สุดในชีวิต นักข่าวหันไปสบตากับเขาเพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่เงาดำของเด็กนับสิบจะพุ่งเข้าหาเขาพร้อมกัน ร่างเล็กๆเหล่านั้นกระโจนใส่เขาเหมือนคลื่นทะเลมืดดำที่สถาโถม แรงปะทะทำให้กล้องในมือหลุดกระเด็นตกพื้น เลนส์ยังคงเปิดและบันทึกภาพทุกอย่างแต่เสียงที่ดังออกมามีเพียงเสียงกรีดร้องเสียงหัวเราะและเสียงกรีดกรายของเล็บนับร้อยข่วนไปตามร่างของเขา นักข่าวดิ้นสุดแรงมือพยายามผลักร่างเน่าเปื่อยที่เกาะตามแขนและขาออกไป ผิวหนังของเด็กเหล่านั้นเย็นเฉียบเหมือนก้อนน้ำแข็งแต่กลิ่นกลับรุนแรงราวกับซากศพที่เน่าและนับเดือน เขารู้สึกถึงเล็บแหลมคมข่วนทะลุเสื้อจนเลือดซึมออกมา เสียงหัวใจดังโครมครามในอกแต่ความคิดกลับเริ่มพร่าเลือน เสียงกระซิบยังดังชัดเจนอยู่กับเราอยู่กับเรา ทุกครั้งที่เสียงนั้นดังขึ้นเขารู้สึกเหมือนแรงต่อต้านในใจค่อยๆหายไป เด็กบางร่างปีนขึ้นมาบนไหล่กดศีรษะเขาให้เงยขึ้นสบตากับดวงตากลวงของพวกมัน ทันใดนั้นเขามองเห็นภาพซ้อนอีกครั้ง ภาพเมืองทั้งเมืองเต็มไปด้วยเงาเด็กเหล่านี้ที่เดินเพ่นพ่านราวกับเป็นเจ้าของที่แท้จริง ท้องฟ้าเหนือศีรษะมืดมิดราวกับไม่มีดวงดาวเหลืออยู่ และในภาพนั้นเขาเห็นตัวเองกำลังยืนอยู่ท่ามกลางพวกมัน มือของเขาถูกจับไว้แน่นโดยร่างเล็กนับสิบเขายิ้มโดยไม่รู้ตัว นักข่าวสะดุ้งสุดแรงเมื่อได้สติกลับมาเขากรีดร้องออกมาเสียงดังจนเส้นเสียงแทบขาด เสียงนั้นทำให้เด็กหลายร่างชะงักแต่เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น ชายชุดทหารรีบพุ่งเข้ามาเขาฟาดปืนกระแทกหัวของเด็กที่เกาะอยู่บนร่างนักข่าวจนมันกระเด็นออกไป เขาคว้าข้อมือนักข่าวอย่างแรงดึงให้ลุกขึ้นจากกองเงาดำที่รายล้อม วิ่งเสียงตะโกนของเขาแผดก้องแม้นักข่าวจะฟังไม่เข้าใจแต่ความหมายชัดเจนยิ่งกว่าใด นักข่าวสะบัดแขนออกจากร่างเด็กที่เกาะอยู่แล้วออกวิ่งสุดแรง เสียงฝีเท้าของเด็กนับสิบก้องสะท้อนตามมาติดๆเขามองไปข้างหน้าเห็นเพียงความมืดของซอยแคบๆที่ทอดยาวออกไป ลมหายใจดังหอบถี่ในอกขาทั้งสองแทบหมดแรงแต่ความกลัวผลักให้เขายังวิ่งต่อไป เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังไล่หลังมาทีละใกล้ ร่างกายเขาเต็มไปด้วยแผลเลือดซึมเปื้อนเสื้อแต่สายตายังจ้องไปยังแสงไฟริบหรี่ที่ปลายทาง นั่นคือแสงเดียวที่ทำให้เขาเชื่อว่าอาจยังมีทางรอด แต่ก่อนที่เขาจะไปถึงเสียงฝีเท้าที่ตามมากลับเงียบลงในทันที ความเงียบกระทันหันนั้นทำให้บรรยากาศยิ่งน่าสะพรึง นักข่าวหยุดก้าวร่างกายสั่นสะท้านเหมือนถูกบังคับให้หยุด เขาหันกลับไปมองช้าๆและสิ่งที่เขาเห็นคือเงาร่างสูงโปร่งของเด็กนับร้อยยืนเรียงรายปิดเส้นทางด้านหลังทุกทิศทาง ทุกดวงตากลวงว่างหันมาจ้องตรงมาที่เขาพร้อมกัน พร้อมกับเสียงกระซิบเดียวกันที่ดังขึ้นในหัวอีกครั้งคราวนี้ก้องดังกว่าครั้งไหน อยู่กับเราตลอดไป นักข่าวยืนนิ่งราวกับร่างกายถูกตรึงด้วยโซ่มองไม่เห็น เหงื่อเย็นไหลลงมาตามขมับจนแสบตาแต่เขาไม่กล้าแม้แต่จะกระพริบตา เบื้องหน้าคือแสงไฟริบหรี่เพียงดวงเดียวแต่เบื้องหลังกลับเป็นกำแพงมนุษย์ตัวเล็กที่เต็มไปด้วยดวงตากลวงนับร้อยคู่ พวกมันไม่ขยับไม่วิ่งเข้ามาแต่เพียงแค่ยืนจ้องด้วยความเงียบงันที่น่าสะพรึงยิ่งกว่าเสียงกรีดร้องใดๆหัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บแปลบเหมือนร่างกายกำลังจะฉีกออกจากกัน ทันใดนั้นเด็กหนึ่งร่างก้าวออกมาจากกลุ่ม เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กผมยาวยุ่งเหยิงสวมชุดกระโปรงสีซีดที่ขาดวิ่น เท้าเปลือยเปื้อนดินและเลือดแต่ดวงตากลับเรืองแสงจางๆ เธอยกมือเล็กๆขึ้นชี้ตรงมาที่นักข่าว เสียงกระซิบในหัวเขาดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้ต่างออกไป มันเป็นเสียงของเธอเพียงคนเดียวใสและแผ่วเบา คุณต้องเล่าเรื่องของเรา นักข่าวสะดุ้งหัวใจเต้นแรงกว่าเดิม เขาพยายามปฏิเสธในใจแต่ภาพที่ถาโถมเข้ามากลับทำให้ทุกอย่างสั่นคลอน เขาเห็นภาพเมืองทั้งเมืองก่อนจะถูกทำลายเห็นผู้คนหัวเราะอย่างมีความสุข เด็กๆวิ่งเล่นตามถนนเต็มไปด้วยชีวิตชีวา แต่ทันใดนั้นเสียงระเบิดก็ดังสนั่น ไฟลุกโหมเผาไหม้ทุกอย่างผู้ใหญ่กรีดร้องเด็กๆล้มลงกลางถนน กลิ่นไหม้และคาวเลือดตีกระแทกเข้ามาเหมือนเขากำลังยืนอยู่ตรงนั้น ภาพเหล่านั้นรุนแรงเกินกว่าจะเป็นเพียงภาพลวงตา มันคือความจริงที่ถูกฝังเอาไว้ในเงามืดของเมืองนี้ นักข่าวทรุดลงคุกเข่ามือกุมศีรษะเสียงกรีดร้องของผู้คนและเด็กเล็กก้องสะท้อนเต็มไปหมด เด็กหญิงก้าวเข้ามาใกล้ดวงตาเรืองแสงจ้องลึกเข้ามาในจิตใจเขา อย่าปล่อยให้เราหายไปเหมือนไม่เคยมีตัวตนเธอพูดด้วยเสียงสั่นเครือ น้ำตาไหลลงบนแก้มซีดๆของเธอแต่หยดน้ำตานั้นกลับเป็นเลือดสีแดงสด นักข่าวรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบอย่างแรง เขาสะอื้นเบาๆโดยไม่รู้ตัว มือที่ถือไมโครโฟนสั่นจนแทบหลุดแต่สมองกลับมีเพียงคำเดียววนซ้ำอยู่ในหัว เล่าเล่าเล่า เงาของเด็กนับร้อยเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าว ไม่ใช่ด้วยความโกรธแต่ด้วยสายตาอ้อนวอนเหมือนขอความช่วยเหลือ บรรยากาศรอบตัวหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก นักข่าวรับรู้ได้ทันทีว่านี่คือเหตุผลที่เขามาที่นี่ ไม่ใช่เพียงเพื่อรายงานสงครามแต่เพื่อแบกรับเสียงที่ถูกปิดกั้นมานาน แต่ในขณะเดียวกันเขาก็สัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่น่าสะพรึงยิ่งกว่า หากเขาตอบรับคำขอของพวกมัน เขาอาจไม่ใช่เพียงแค่ผู้เล่าเรื่องอีกต่อไป เขาอาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของพวกมันตลอดกาล มือของนักข่าวสั่นหนักเขาพยายามจะจับกล้องที่ตกอยู่กับพื้นแต่กลับรู้สึกว่ามันหนักขึ้นหลายเท่า เหมือนมีเงามืดนับร้อยกดทับอยู่บนมัน เขากัดฟันออกแรงทั้งหมดที่เหลือในร่างกายยกกล้องขึ้นมาแนบอก เด็กหญิงผมยาวคนนั้นยังคงยืนอยู่ตรงหน้าใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตาสีแดง เล่าเรื่องของเราเธอพูดอีกครั้งเสียงสั่นเครือแต่หนักแน่น นักข่าวกลืนน้ำลายหัวใจเต้นแรงจนเจ็บแทบขาดใจ เขาอยากจะตอบแต่เสียงกลับไม่ออกมา ในหูเขามีเสียงกรีดร้องแทรกเข้ามาอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เสียงเด็กแต่เป็นเสียงของผู้ใหญ่หลายคน เสียงผู้หญิงเสียงชายหนุ่มเสียงผู้เฒ่าทุกเสียงปะปนกันจนกลายเป็นโคลนเสียงหนืดในหัว เราไม่หายไปเราอยู่ตรงนี้ จงเล่าเรื่องของเรา อย่าให้เลือดเราถูกกลบ นักข่าวปิดหูแต่เสียงเหล่านั้นกลับดังยิ่งกว่าเดิม ร่างกายเขาสั่นสะท้านเหมือนจะสลายไปต่อหน้าต่อตา สายตาของเด็กนับร้อยยังคงจ้องมาไม่กระพริบทุกคู่ดวงตากลวงราวกับจะดูดกลืนวิญญาณเขา เขาสูดหายใจแรงๆและยกกล้องขึ้นส่องอีกครั้ง ทันใดนั้นภาพที่ปรากฏในเลนส์ไม่ใช่ซากเมืองตรงหน้า แต่เป็นภาพเหตุการณ์จริงที่เคยเกิดขึ้นในเมืองนี้ เขาเห็นครอบครัวนั่งล้อมวงกินข้าวเห็นเด็กๆหัวเราะเสียงดังในสนามเด็กเล่นเห็นเสียงดนตรีในงานเทศกาล ภาพเหล่านั้นเต็มไปด้วยชีวิตชีวา แต่ไม่ทันได้ปรับโฟกัสภาพก็เปลี่ยนเป็นไฟลุกไหม้ระเบิดกระจายซากศพเกลื่อนถนน เลือดไหลนองจนกลายเป็นแม่น้ำแดง นักข่าวหอบหายใจแรงขึ้นเรื่อยๆน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เขากดปุ่มบันทึกค้างไว้มือสั่นไม่หยุด กล้องยังคงเก็บภาพทั้งหมดเอาไว้ภาพที่ไม่มีใครกล้าบันทึก เด็กหญิงก้าวเข้ามาใกล้จนแทบอยู่ตรงหน้า เธอยื่นมือเย็นเฉียบมาสัมผัสแก้มเขาเบาๆเมื่อคุณเล่าเรื่องของเราพวกเราจะเป็นอิสระ น้ำเสียงเธออ่อนโยนเหมือนเสียงกระซิบของสายลมแต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานที่ไม่สิ้นสุด นักข่าวตัวสั่นไม่รู้ว่านี่คือโอกาสหรือกับดัก ถ้าเขาตอบรับเขาจะได้เผยความจริงที่โลกต้องรู้ แต่เขาก็รู้สึกได้ในห้วงลึกของหัวใจว่าเมื่อเรื่องราวถูกเล่าออกไปพลังของเด็กเหล่านี้อาจไม่หายไป มันอาจจะแพร่กระจายออกไปสู่ทุกที่ที่เรื่องราวถูกฟัง เขามองหน้าเด็กหญิงอีกครั้งดวงตาของเธอสะท้อนเงาของเขาเหมือนกระจก เสียงกระซิบดังขึ้นพร้อมกันนับร้อยนับพัน อยู่กับเราอยู่กับเราอยู่กับเรา บรรยากาศรอบตัวมืดลงเรื่อยๆราวกับท้องฟ้าถูกปิดตาย ไฟดวงเล็กที่ปลายถนนก็ดับวูบลงในทันที เหลือเพียงเงามืดและเสียงลมหายใจของเขาที่สั่นเครือจนแทบขาดห้วง นักข่าวยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางความมืดมิด กล้องที่กอดแนบอกสั่นสะท้านตามจังหวะหัวใจที่เต้นโครมคราม เขารู้สึกเหมือนรอบตัวไม่มีอากาศให้หายใจทุกลมหายใจเต็มไปด้วยควันและกลิ่นเลือด เสียงกระซิบยังดังวงเวียนรอบศีรษะซ้อนทับกันเป็นพันเสียงจนไม่อาจแยกออกว่าเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือเสียงในใจของตัวเอง อยู่กับเราอยู่กับเราอยู่กับเรา ร่างของเด็กหญิงผมยาวค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้จนเขาสัมผัสได้ถึงความเย็นที่แผ่ซ่านจากเธอ มือเล็กๆของเธอยื่นมาข้างหน้าสั่นเล็กน้อยเหมือนเด็กที่กำลังวิงวอน ดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาสีแดงยังคงจ้องเขาไม่กระพริบ นักข่าวกัดฟันแน่นความคิดในหัวตีกันยุ่งวุ่นวาย เขารู้ดีว่าถ้าจับมือนั้นทุกสิ่งจะเปลี่ยนไปตลอดกาล แต่ถ้าไม่จับ เขาอาจไม่มีโอกาสรอดจากที่นี่อีกเลย ทันใดนั้นพื้นใต้เท้าเริ่มสั่นสะเทือน เสียงแตกหักของปูนและเหล็กดังมาจากทุกทิศทาง ตึกพังทลายบางส่วนเศษคอนกรีตตกลงมาใกล้จนฝุ่นตลบหนา เด็กๆที่ยืนเรียงรายอยู่ข้างหลังเริ่มขยับพร้อมกันเหมือนร่างเดียว พวกมันก้าวเข้ามาทีละก้าวทีละก้าว เสียงเท้าเล็กๆนับร้อยประสานกันจนกลายเป็นจังหวะก้องสะท้อนเหมือนกลองพิธีกรรม นักข่าวถอยหลังแต่พบว่าตนเองติดกำแพงพัง ทางนี้ถูกปิดตายเหลือเพียงเด็กหญิงตรงหน้าและเงามืดเบื้องหลังที่รุกล้ำเข้ามาเรื่อยๆเขาสูดหายใจแรงจนเจ็บหน้าอกและตัดสินใจกดปุ่มบันทึกค้างไว้ กล้องเริ่มสั่นอย่างหนักแต่ยังทำงาน เขาเอ่ยเสียงสั่นเครือทั้งที่แทบไม่มีแรงเหลือ ถ้าพวกเธอต้องการให้โลกได้ยินฉันจะเล่า ทันทีที่คำพูดหลุดออกไปความเงียบก็ปกคลุมทุกสิ่ง เสียงกระซิบหายไปในพริบตาราวกับถูกดูดกลับเข้าสู่ความว่างเปล่า ดวงตากลวงของเด็กนับร้อยเงยขึ้นพร้อมกัน แล้วส่งเสียงหัวเราะแผ่วเบาอ่อนโยนและเศร้าลึกในคราเดียว เด็กหญิงยิ้มเล็กน้อยน้ำตาเลือดหยดสุดท้ายไหลลงแก้มเธอค่อยๆยื่นมือแตะกล้องของเขาเบาๆกล้องสั่นแรงขึ้นจนจอภาพกระพริบ ภาพที่ปรากฏไม่ใช่ความมืดอีกต่อไปแต่เป็นฉากเหตุการณ์จริงที่บันทึกจากสายตาของผู้ตาย เขาเห็นสงครามในทุกมุมมองเห็นความสิ้นหวังในทุกครอบครัว เสียงกรีดร้องของแม่เสียงร้องไห้ของเด็กเสียงระเบิดที่กลบเสียงหัวใจของเมือง ภาพเหล่านั้นไหลเข้าสู่กล้องทีละฉากทีละเหตุการณ์ นักข่าวตัวสั่นเหมือนร่างจะฉีกขาดแต่เขาไม่อาจละสายตาได้ เพราะในห้วงลึกของจิตใจเขารู้ว่านี่คือสิ่งที่โลกไม่เคยได้เห็น และเขาคือคนเดียวที่จะนำมันออกไป แต่ในขณะที่ภาพสุดท้ายปรากฏขึ้นบนจอ เขากลับเห็นร่างของตัวเองยืนอยู่ท่ามกลางเด็กนับร้อย ใบหน้าซีดเผือดดวงตากลวงว่างและในมือยังคงกอดกล้องเอาไว้แน่น นักข่าวเบิกตากว้างจนตาขาวแทบถลนออกมา ภาพในเลนส์ที่เขามองเห็นไม่ใช่แค่เงาของใครแต่เป็นตัวเขาเองที่ยืนอยู่ในฝูงเด็กเหล่านั้น ใบหน้าซีดขาวปราศจากเลือดริมฝีปากแตกแห้งเหมือนร่างที่ขาดชีวิตมานาน และที่น่าสะพรึงที่สุดคือดวงตาของเขาเองที่กลวงโบเหมือนเด็กๆทุกคนรอบตัว เขาสั่นสะท้านจนเข่าทรุดนั่งฟุบลงบนเศษซากคอนกรีต กล้องยังคงบันทึกภาพสั่นไหวไปตามแรงหอบหายใจ เสียงหัวเราะของเด็กๆดังขึ้นพร้อมกันอีกครั้งคราวนี้ดังก้องกังวานเหมือนกำแพงเสียงที่ปิดทุกทางหนี เด็กหญิงคนนั้นค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ดวงตาแดงเรืองจ้องเขาไม่วาง เธอเอื้อมมือมาจับกล้องแน่นและโน้มใบหน้าเข้ามากระซิบที่หูเขา ตอนนี้คุณเป็นของเราแล้ว คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักทุบลงกลางใจ ทันใดนั้นเขารู้สึกเหมือนถูกดึงออกจากร่างของตัวเอง สายตาพร่าเลือนโลกหมุนวนอย่างไร้ทิศทาง เสียงหัวใจเต้นถี่รัวก่อนจะดับวูบเหมือนสายไฟถูกตัด ทุกอย่างมืดสนิท เมื่อสติกลับมาอีกครั้งเขาพบว่าตัวเองยืนอยู่กลางถนนสายเดิมแต่บรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ท้องฟ้าสว่างจางๆมีแสงสีส้มเหมือนรุ่งอรุณ ซากตึกยังคงพังแต่ไม่มีเสียงกรีดร้องไม่มีเงาเด็กไม่มีความมืด เขาก้มลงมองในมือกล้องยังอยู่แต่หนักกว่าที่เคยราวกับภายในมันบรรจุทั้งเมืองเอาไว้ เขาลองกดปุ่มย้อนดู และสิ่งที่เห็นทำให้เลือดในกายแข็งเป็นน้ำแข็ง ในจอไม่ได้เป็นภาพที่เขาถ่ายแต่เป็นใบหน้าของเด็กนับร้อยกำลังมองตรงมาที่เขา ทุกคนยิ้มบางคนหัวเราะแต่ดวงตายังคงกลวงโบ เหมือนพวกเขาติดอยู่ในกล้องตลอดกาล นักข่าวก้าวถอยหลังใจเต้นแรงจนแทบขาดออกเป็นเสี่ยง แต่ทันใดนั้นเองจอกล้องกระพริบแล้วภาพก็เปลี่ยนเป็นใบหน้าของเขาเอง ใบหน้าซีดเผือดดวงตากลวง เขาตกใจจนเผลอปล่อยกล้องร่วงกระแทกพื้น เสียงก้องสะท้อนดังตึกก่อนจะเงียบงัน เขาก้มลงอย่างช้าๆด้วยมือที่สั่นเทาและสิ่งที่เห็นทำให้เขาแทบหยุดหายใจ กล้องแตกออกเป็นรอยร้าวแต่ภายในเลนส์ยังคงมีเงาของเด็กหญิงคนนั้น เธอจ้องมองเขายิ้มเล็กน้อย ริมฝีปากขยับช้าๆโดยไม่มีเสียง แต่เขาอ่านออกชัดเจน เล่าเรื่องของเราหรือจะอยู่กับเรา เสียงลมพัดแรงขึ้นทันทีร่างกายของเขาหนาวเยือกเหมือนถูกฝังในหิมะ เขาสูดลมหายใจลึกรู้ดีว่าไม่ว่าจะเลือกทางใดชีวิตของเขาไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป นักข่าวนั่งนิ่งอยู่ท่ามกลางซากเมืองที่เงียบสงัด มือยังสั่นเมื่อสัมผัสกล้องที่แตกร้าวแต่เลนส์ยังคงสะท้อนภาพเด็กหญิงคนนั้น เธอไม่พูดอีกต่อไปเพียงแค่ยืนอยู่ในเงามืดยิ้มบางๆแล้วค่อยๆเลือนหายไปเหมือนหมอกยามเช้า เสียงกระซิบในหัวเริ่มจางลงทีละน้อยจนเหลือเพียงความเงียบ เขาหลับตาสูดลมหายใจยาวลมเย็นปะทะใบหน้ากลิ่นควันและเลือดยังไม่หายไปแต่บรรยากาศกลับสงบอย่างประหลาด เมื่อเขาลืมตาอีกครั้งเมืองทั้งเมืองยังคงรกร้างแต่ไม่เหลือเงาเด็กไม่เหลือเสียงกรีดร้อง มีเพียงเขาและกล้องเก่าๆที่บรรจุเรื่องราวทั้งหมดไว้ นักข่าวก้าวเดินออกจากซากตึกช้าแต่มั่นคง ทุกย่างก้าวคือภาระหนักอึ้งที่กดทับหัวใจแต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นใหม่ เขารู้แล้วว่าหน้าที่ของเขาไม่ใช่เพียงบันทึกภาพแต่คือการเล่าเรื่องของผู้ที่ไร้เสียง เพื่อให้ความตายและความทรมานเหล่านั้นไม่ถูกลืมเลือน เพื่อให้โลกได้รู้ว่ามีความจริงที่ถูกซ่อนอยู่หลังเงามืดของสงคราม แสงอาทิตย์อ่อนๆเริ่มสาดเข้ามาเหนือขอบฟ้าทาบลงบนร่างของเขาที่เดินออกจากเงามืด นักข่าวยกกล้องขึ้นแนวบอกอีกครั้งราวกับสาบานกับตัวเองว่าจะทำตามคำขอนั้นจนลมหายใจสุดท้าย และในความเงียบที่เหลืออยู่เสียงกระซิบเบาบางก็ดังขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย ขอบคุณ เขาหยุดยืนเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะเดินต่อไป โดยมีเพียงเสียงฝีเท้าที่สะท้อนอยู่ท่ามกลางเมืองที่ตายแล้ว พร้อมกับเรื่องราวที่กำลังจะถูกเล่าให้โลกทั้งโลกได้ยินในที่สุด